เมื่อแรกเริ่มเดิมที เจ้าพระยา covid แม่ทัพแห่งข้าศึก ได้ยกพลขึ้นตีเมืองสมุทรสาครจนแตกพ่าย และได้ยึดเอาเมืองสมุทรสาครเป็นฐานที่มั่น ถึงกระนั้นยังไม่พอ ยังนำกำลังพลประชิดหัวเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น โคราช ชุมพร นครศรีธรรมราช และหัวเมืองอื่นๆอีก สามสิบสอง หัวเมือง จนมีประสบไพร่ฟ้าติดเชื้อเป็นไส้ศึกจำนวนมาก ศึกครานี้ข้าเกรงว่า สยามประเทศจักต้องเพลี่ยงพล้ำให้แก่ทัพแห่งพญา covid เป็นแม่นแท้ จึงใคร่ขอให้ประสบไพร่ฟ้าประชาราษฎร์จงลี้ภัยไปอยู่ในเรือนของตนเถิด แล้วจงเอาสามทหารกล้า หัวหมู่เจล ท่านคุณแมส และออกยาแอลกอฮอล์ไว้คอยดูแลปกป้องพวกท่านเถิด จงนำความนี้ไปแจ้งแก่ล้านช้างและภูเก็ตให้รับมือด้วยเถิด ส่วนทหารกล้าผู้ใด ที่จะออกไปรับมือกับโควิดก็เชิญเถิด ส่วนตัวข้าจักขอเพ่นหนีก่อนสหายเอ๋ย